กันบ้างค่ะสลับอารมณ์สักนิดหนึ่งนะคะเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าสลดใจจริงๆค่ะเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะเมื่อมีเด็กหญิงวัยสี่ขวบค่ะนั่งเฝ้าพ่อตลอดทั้งวันในรถยนต์โดยไม่ทราบเลยว่าพ่อของเธอเสียชีวิตแล้วหลังจากที่พ่อเดินทางมาส่งที่โรงเรียนและหลับไปในขณะที่กำลังป้อนข้าวอยู่เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากหัวใจล้มเหลวค่ะ ตำรวจสภ.หาดใหญ่จังหวัดสงขลารับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิตในรถยนต์ซึ่งจอดอยู่ริมถนนในซอย สิบเจ็ด ถนนราชอุทิศเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะภายในรถตรงที่นั่งคนขับมีร่างของผู้ชายนอนเสียชีวิตอยู่ในลักษณะเอนเบาะนอนราบไปข้างหลังทราบชื่อคือนายภาสิทธิ์นครขวางอายุ สี่สิบเอ็ด ปีสภาพศพเสียชีวิตมาแล้วหลายชั่วโมงค่ะแต่เบื้องต้นไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายคาดว่าอาจจะเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวซึ่งในรถยังมีจานข้าววางอยู่ข้างตัวพร้อมกับกระติกน้ำและยังพบลูกสาวสองคนอยู่กับพ่อที่เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุนะคะลูกคนโตอายุ สิบเอ็ด ปีอยู่ชั้นป หก ลูกคนเล็กอายุ สี่ ขวบเรียนอยู่ชั้นอนุบาลจากการสอบถามลูกสาวคนเล็กก็พอจะจับความได้แบบนี้ค่ะผู้ตายนอนหลับตั้งแต่เช้าขณะกำลังป้อนข้าว ลูกสาวพยายามจะปลุกพ่อหลายครั้งแต่ว่าพ่อไม่ตื่นนะคะก็เลยนั่งอยู่ในรถกับพ่อตลอดทั้งวันรอให้พ่อตื่นโดยไม่ลงจากรถไปโรงเรียนกระทั่งประมาณหนึ่งทุ่มค่ะฝนตกหนักและมีฟ้าร้องลูกสาวคนเล็กตัดสินใจเปิดประตูลงจากรถเพื่อวิ่งไปหาพี่สาวในโรงเรียนและไปเจอกับคุณครูทุกคนก็เลยทราบเรื่องค่ะ
น้องวิ่งไปบอกด้วยความตกใจฟ้าค่ะ วิ่งไปหาพี่
อ๋อคุณครูนี่คือสอนที่โรงเรียนไหนฮะ
ใช่สอนที่นี่ค่ะ
โรงเรียนพลนี่เหรอครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อเด็กวิ่งไปหา
ใช่ค่ะ แล้วก็บอกว่าเอ่อพ่อหลับ
ครับ
เราก็เลยเอะใจว่าป่านนี้น่าจะไม่หลับ เพราะว่าเราจะรู้จักกับพ่อเขาพ่อเขาจะไม่ไม่ไม่ ไม่เลยเวลาขนาดนี้ก็เลยขับรถมาดูค่ะ
ส่วนลูกสาวคนโตเล่าว่าช่วงเช้าพ่อขับรถมาส่งที่โรงเรียนประมาณเจ็ดโมงนะคะส่งเธอก่อนที่หน้าโรงเรียนหลังจากนั้นก็วนรถไปส่งน้องที่ชั้นอนุบาลซึ่งอยู่ด้านหลังปกติพ่อก็จะป้อนข้าวให้น้องทุกวันก่อนเข้าโรงเรียนค่ะแล้วมารับเธอในตอนเย็นแต่วันนี้วันที่เกิดเหตุพ่อมารับช้ากว่าปกติคิดว่าน่าจะติดธุระก็เลยรอจนถึงช่วงค่ำกระทั่งน้องวิ่งมาบอกว่าพ่อนอนหลับอยู่ในรถจึงทราบว่าพ่อเสียชีวิตนะคะ โดยพ่อของเธอมีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจด้วยค่ะ หลังเกิดเหตุคุณครูมารับตัวลูกสาวผู้เสียชีวิตไปดูแลชั่วคราวนะคะเพราะว่าอยู่กับพ่อตามลำพังส่วนแม่ทราบว่าทำงานอยู่ที่ประเทศมาเลเซียค่ะระหว่างนี้คุณครูก็จะดูแลทั้งสองคนไปก่อนจนกว่าแม่จะกลับมาและดูว่ามีญาติพี่น้องอยู่ในพื้นที่หรือไม่ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตเจ้าหน้าที่จะส่งไปชันสูตรหาสาเหตุอีกครั้งที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะ